สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่องส่องสิ่งสายหาสาระนะครับ วันนี้อยู่กับแอปGivyy นะครับ ตัวนี้ก็ยังจ่ายปกตินะ โอเคครับก็เข้ามาดูในส่วนของรายละเอียดของแอปนะครับ ตัวนี้ผมก็เล่นถอนมาเรื่อยนะครับ แต่ว่าค่าธรรมเนียมมันเปลี่ยนไปนะ ก็ค่อนข้างแพงนะครับ โอเค หลักๆมันก็มี 3 เกมให้เล่นนะครับสำหรับแอปนี้นะ ก็คือ Memory นะครับก็คือความทรงจำนะครับ มี XO แล้วก็คิดเลขนะครับ ก็หลักๆก็ 3 เกมนี้ ในส่วนของการถอนตัวนี้มันรู้สึกว่าจะมีเพิ่มมาเยอะนะ ถ้าถอนในแอปนะครับ โฆษณาเด้ง ถอนในแอปมีแค่ 4 อันนะครับที่ถอนได้นะ ก็มี Coinbase นะครับ PayPal Binance แล้วก็ Amazon นะครับ สำหรับตัวนี้สามารถเชิญเพื่อนได้นะครับ จะได้รับเหรียญ100ถึง400 นะ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มันมีภารกิจอยู่นะ เดี๋ยวผมดูก่อน ตัวนี้นะครับคลิกมาช่องตรงกลางตัวนี้นะ มันจะมีที่โหลดแอป แล้วก็หรือทำภารกิจโหลดแอปมาเปิดใช้งานนะ หรือว่า ครบตามเลเวลนะครับ ก็มีตัวนี้เลย เช่นเราโหลด dtac มานะครับ สมัครเป็น ID ใหม่นะ ก็โหลดมาติดตั้งนะครับ แล้วก็สมัคร ID ใหม่ อันนี้เราก็จะรับแต้มนะครับ อยู่ที่ 184 นะ หรือว่าตัวนี้นะครับ เล่นถึงเลเวล 11 เราจะได้รับ 8,770 แต้มนะครับ ก็หลายอันเลย อันนี้น่าจะทำแบบสอบถามนะ โอเค ประมาณนี้ ในส่วนของการเล่นเกมก็ค่อนข้างง่ายนะ อันนี้ Memory เราก็จำนะครับ อันนี้มี 6 คู่นะ เราก็จำสัก 3 คู่นะครับ โอเค อันนี้ ผิดอันนึง เรียบร้อยนะครับ ถ้าดูโฆษณาเราจะได้แต้มคูณ 2 นะ ตัวนี้แลกแต้มในแอปเนี่ยจะ130เหรียญเนี่ยเท่ากับ 1 เซนนะครับ แต่ถ้าแลกในเว็บก็ใช้ 119 นะครับ เท่ากับ1เซนนะครับ อันนี้ผมจะแลกในเว็บนะ เพื่อถอนเข้าในส่วนของ Payeer นะครับ เพราะว่าเว็บไซต์เนี่ยมันมีของ Payeer นะ ช่วงนี้ผมก็จะถอนเข้า Payeer เพื่อ นำไปเติมในส่วนของ Coinbird นะครับ ก็มีคนบอกว่ามันถอนได้เงินจริงนะครับสำหรับ Coinbird ผมวิธีเติมเงิน Payeer ผมก็ลืมละ ผมก็เลยใช้แอปนี้แทนดีกว่า ก็ประมาณนี้นะครับ อีกอันนึงก็จะเป็นเกม XO นะครับ แล้วก็เล่นไป เสมอเราจะได้ 2 แต้มนะครับ ถ้าชนะเราจะได้ 5 แต้มนะ ตัวนี้เราชนะเราก็จะได้ 5 ก็เรียบร้อยนะครับ ได้ 5 แต้ม ก็ประมาณนี้ อีกอันนึงก็จะเป็นคิดเลขนะครับ ก็จะตอบ 5 คำถามนะ ต่อไป 8 3 24 ลงท้ายด้วย 4 อันนี้ 8 6 24 ใช่ไหม 8 6 48 ก็ 18 อันนี้ 20 นี่ 24 ก็ประมาณนี้นะครับ โฆษณาก็ค่อนข้างเด้งบ่อยนะ ถ้าเราจะรับแต้มเพิ่มเนี่ย เราก็สามารถกดหัวใจตรงนี้ได้นะครับ เราจะดูโฆษณา อันนี้ผมขอ cancel ไปก่อนแล้วกันนะ ทีนี้ผมมาเข้าในส่วนของเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์อยู่ตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน ไม่ได้เข้าเล่นนานนะครับ ลืมเหมือนกัน เว็บไซต์ นี่ครับ คลิกเข้าตรงนี้ go to website มันก็จะขึ้นในส่วนของเบราว์เซอร์นะครับ ก็ขึ้นมาเรียบร้อย ตัวนี้ก็มีจับ ลุ้นลอตเตอรี่นะครับ ของ Giveaway นะ ก็มีสุ่มเท่าไหร่บ้างในสูงสุด 1,000 ดอลลาร์นะครับ โอเค ผมมาดูในส่วนของการถอนนะ เว็บไซต์ที่รู้สึกว่าจะเพิ่มมาเยอะนะครับ แต่ก่อนมีแค่ 6 อันนะครับ ตอนนี้มีเท่าไหร่เนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 มี 9 อันนะครับ ที่ผมจะต้องการถอนก็คือในส่วนของ Payeer นะครับ ก็69 เซนนะครับ ถอนขั้นต่ำนะ ถ้าตัวอื่นถ้าเป็น PayPal ในเว็บไซต์ก็ 1.99 ดอลลาร์นะครับ ก็ประมาณนี้เลย มี Litecoin Binance ด้วยนะครับBinance เนี่ย 9.9 ดอลลาร์นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างแพงนะ ผมรอถอน Payeer อย่างเดียวดีกว่า ตอนนี้เหรียญผมมีอยู่ 2,298 นะครับ ก็ยังไม่พอนะ ถ้าผม เปลี่ยนมาเนี่ยจะได้ กี่เซน หารด้วย 119 ก็จะได้ 19 เซนนะครับ ขาดอีก 50 เซนนะ ถึงจะแลก เข้าในส่วนของ Payeer ได้นะครับ อันนี้ก็มีประวัติการถอนนะครับ อันนี้ผมถอนตั้งแต่ 27 สิงหาแล้วก็ 13 กันยายนนะครับ อันนี้ถอนไป 1.6 เซนนะครับ 1 ดอลลาร์กับ 6 เซน แล้วก็อีกอันหนึงก็ 98 เซนนะ ก็ประมาณนี้ ตัวนี้ก็ยังจ่ายปกตินะครับ ก็ถอนไปเรื่อยนะ ก็เล่นเกมสะสมเหรียญไปเรื่อยนะครับสำหรับเกมนี้หรือว่าโหลดแอปมาก็ได้นะครับ มันจะมีภารกิจให้เล่นเกมนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับที่สนใจก็สามารถโหลด เล่นแอปได้ข้างล่างคลิปนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะ ในส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ